ได้แล้วค่ะ ได้ของแล้วกลับบ้านค่ะ นี่ ยายหลานเข้าไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ กลับบ้าน พ่อเจ๋งวันนี้ไม่ได้อะไรเลย เคสโทรศัพท์ก็ไม่ได้เดินคอตกกลับบ้านเลย <laughs>
ด้วย
อืม ไปกลับบ้าน เอา อ่อน อ่อนยาย โอ้ย <laughs> จากเบิ่งหนังก็บ่ได้เบิ่งบ่ได้จองไว้ก่อนเด้ อยากดูหนังก็ไม่ได้ดู อยากได้เคสโทรศัพท์ก็มันไม่มีรุ่นของก็เจ๋งนะคะ อยู่นี้ สิเปลี่ยนเคสโทรศัพท์ก็บ่ได้ ไปค่ะข้ามถนน โอ้ไปแล้ว ลงทางบานนี้ เอ้ายายกับหลาน <laughs> ไปกับก็เจ๋งสิยาย <laughs> เกิดการลงทางยางยางสวนกันแล้วบานนี้อ่าเห็นบ่หลานมาชวนไปขึ้นรถแล้ว <laughs> ค่ะ พายายออกมาเดิน ห้างบ่อยๆให้คุ้นเคยกับสถานที่ ใช่ ยายสิจำรถเจ้าของได้บ่ ดูนะก็เจ๋งเอาเฟรนช์ฟรายไว้ไหน ยายยายแล้ว โมแมนคัน <laughs> ยายหลงคันว่ะ
สามสาม
<laughs> มึงเด้อเจ๋งมันเอาเฟรนช์ฟรายไว้ <laughs>
ก็ว่าแม่ก็ที่อยู่ไม่แม่ก็แม่ ไปแต่เราปวดยะ
ไปค่ะ ได้อะไรกินยาย อ๋อ แก้วมังกรห้าง
เรื่องก่อนห้างใจ
ซิมเบิงซิมเบิง
ต่างเตเร็วว่าซั่น
แซ่บ หวานบ่
บ่หวานว่าซั่น
เอาเจ้าอย่าสู่ไปเสือคนง่ายปานนั้นซิมเบิง
ค่าดูสิ
อืม เจ้าอย่าสู่ไปเสือคนง่ายปานนั้น
กินเป็นไฟไหม กินของเขา อันนั้น
ฮะ
ของเขาไว้แต่กินเขาบ่กินอาหาร
บางทีก็ต้อง
โอ้ เขาบ่กินอาหารมื้อนี้
อือ
โอ้ยสำบายหั่นน่ะห่วยมันสิบ่พาเฮาจอดกินข้าวกินน้ำแน่นอนซั่นน่ะ
โอ้หากันสิบเอ็ดโมง มีคอแล้วบ่
อ๋อบ่เฮายังบ่ทันอยาก นี่
ลื่นตัว
หวานไหมยาย
บ้านเจียวเร็ว
หวานเจียวเร็วมันหมายความว่าจังไดหวานเจียวเร็ว
โตเกียวไม่กรอบมั้ง
อะไรนะ
โตเกียวไม่กรอบ
โอเคเอาไงเกาะไหมคะ <laughs> อร่อยไหมก็เจ๋ง
อร่อย
อะไรนะ โอเคไงเกาะไหมคะ <laughs> เพิ่งในติ๊กต็อก
อ่ะแล้วกูสเต็นมามั้ง
โอ้ก็เจ๋งอยากดูหนัง อาทิตย์หน้าค่อยมาดู
มันออกแล้ว
มันอ้อแล้ว
อ้าวออกออกให้ดีตัวเฮากับเบิ่งอยู่จอ
เออให้หมดเลยเขาจ้างเขาเนาะ
อ๋อ ยาก็สิงมาหลับปกติเลย
เออ เพิ่นเด้ ก็เก็บตังค์ไว้ดิ แต่ถ้าเก็บตังค์แล้วก็ต้องรอน้าฝนอีกนะเพราะว่าไม่มีใครพามาดูนอกจากน้าฝน
เก็บตังค์เด้อหนังนี้มันต้องเก็บตังค์ไว้ไม่ทันเลยต้องได้เบิ่งเรา
โอ้ยน้ำฝนน้ำฝนกับบ่ น้ำฝนกับบ่ค่อยว่างเด้ออย่างนี้
ไม่ ก็เรื่องหน้าไงเรื่องต่อไปเรื่องหน้า นี่กลับบ้านแล้วค่ะ
น้ำฝนกับสิค่าขายของ
เออ ก็เจ๋งก็ไปช่วยน้าฝนขายของให้มันหมดเร็วๆสิ
เออ
ถ้าตะกร้าหมดแล้วก็เผื่อจะมาอีกรอบหน้าสั่งอ่ะสามเดือนนะกว่าจะได้ทีนี้น้าฝนก็ว่าง
จะได้
มันเปิดเทอมแล้ว
อ่ะเปิดเทอมก็ไม่มีเหรอเสาร์อาทิตย์อ่ะ
ก็น้ำฝนก็มาเสาร์อาทิตย์เหมือนกัน
ใช่นะฝนก็มาเสาร์อาทิตย์
ขายอีกก็จริง
อ่า
ไม่ทันเรา
เบิดอันเว้าหัวกัน มือเก่าทั้งกะงอน
ฮะ อีหยังเกาะวังหนึ่งหัน
เจ๋งเบิดอันเว้ามือเก่าทั้งกะงอน
เบ้ยแม่นบ่จริง
ค่อยกินเป็นฝากอยู่
<laughs>
แม่ตามเมียงนี่
เออเออซื้อซื้อมากินได้เลย
ทันอยู่วะ
ไฟแดง
ไม่ได้ไม่ได้
อย่าดอกเฮ้ย
อืมกระทงยาดอกอยู่แล้ว
ตำเมียงนะคู่
แซ่บด้วยนั้น
แซ่บอีหลีบ่
แซ่บ
<laughs>
กินน้ำไม่ได้คือเก่าหมด
โอ้อะไรกันเนาะเยอะอยู่ เยอะดอก เฮาเมื่อต่ำกินก็ได้เฮ้ย
อืม
ยังไม่แซ่บเขาตำเลย
แท้
แซ่บ
ไม่ใช่
เอาสูรสใส่จักห่อหนึ่ง
โอ้ยแมน
ขอมันเครื่องครบเครื่องมาทุบทัน
ว่าเมื่อวานนี้
โอ้ยง่าก็มีขันใส่ง่าก็ใส่น้ำตู้ดินก็แซ่บโลด
ประเดะตอนง่าย
เมื่อวานนี้เจ้าคุณ
ปลาแดกตอนนี้ยังให้ง่ายพี่
เออบาดนี้
โอ้เห็นค่ะ
สิสูสิสูยายเว้าได้บ่
อืม
เจ้าเมื่อวานนี้เจ้าแกงเห็ดไม่เห็นเสิร์ฟผงชูรสเลย
ตัวสิใหญ่ส่ำใดอีกติ
เออเขาเอาโคกเป็นร้านพนเดอร์ต่ำนะโคกม่วงพนเดอร์
เออ
อ่า
น่ะ
ข้าโคก
มันมีแซ่บผสมมือดอก
ข้าหมองโคกหมองนี่ล่ะ
มันละเอียดกว่าของเจ้าได้
โอ้ยเครื่องปั่นก็ใส่โลด
โอ้เครื่องปั่น
โอ้ยจะต่ำจนเมยก็ยังมีแบบนั้น
ปั่นแจ๊ดแจ๊ดข้าวเดียวหนึ่ง
อ่าก็ยิ่งต่ำ
<laughs> สอบว่าสื่อแล้วเว้ย
เอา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 
ระวัง
เอ้ยออกไอ้อาเอ้ยเอ้ยออกไอ้อา
ระหว่างที่รอ รอนะฝนไปซื้ออะไรนะยาย
ไปซื้อโตเกียวในกรอบ
โอ้ย
ยายกับพวกชีวาโตเกียวเนยกรอบน้ำเหรอ
ซื้อน้ำมันมีไอ้เอียงเกาะ น้ำมันนั่น
น้ำมัน
น้ำมัน
น้ำมันสนบ่
เออน้ำมันสน
ก็ทำวันน้ำมันเบนซิน
<laughs> ซื้อน้ำมันสนเอ้าถือไว้จังได้กินทำไมเขาให้กินแล้ว
โอ้ย
แซมมาชิมมึงนะ
ไม่กินน้ำ
ไปกินน้ำก็ไปซื้อเอาเหรอ
คนละฉลอยละ คนละดอยแล้วนะ
อืม
มันดมพี่ คนละดอยแล้ว
โอ้ยคันว่าร้านเพิ่นอยากคันว่าลูกไส้ละอยาก
อืม
กินทำไมละบัดเนี่ย
ไม่ได้แห้ง
มีแต่แห้ง
ไม่ได้แห้งกลืน
ตัวกวนค่ะ
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งน้ำมันนิมซา น่ะเสียงตึง
มันคือขมว่ะ
ขมบ่
มันเป็นสีขมขม
เอากินมันก็บ่ขม
อืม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 
อืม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 
ไปหาหมอเมื่อวานนี้
เป็นหยังหมอเขาว่าเป็นไร
โรคเก่าขึ้นมานั่นแหละ
หมอเกาขึ้นมา
โรคอะไร
หัวใจเหี่ยวเหี่ยว
เออหัวใจ
หัวใจเหี่ยวเหี่ยวหรือหัวใจเดาะ
คือน้องก็เป็นคน
หัวใจอ่อนๆเป็นโรคหัวใจอ่อน
หัวใจอ่อน
โรคหัวใจ สกตายแล้ว
ๆเอ้าให้เขาเป็นลูกศีรษะ
ๆเอามันเอียงก็
อันนั้นมาเป่าบางทีเป่า ฟันบ่ได้แปรงนี่บางทีเป่าน้ำ
ให้มันทาอยู่นี่นะแม่
บ่
เอามันสิซักค่ารถ
อ๋อเออเออ ตื่นละ
ได้
เจ้าขึ้นแปลงฟัน
โอ้ยคันบ่แปรงกับบ้านสิไปไสเนาะ
ป้าหมิน
ว่าไปสิบ่แปรง มายิงมึงลูกแขวไผสิสะอาดกว่ากัน
อืม ขาวเออ โอละเฮ้ยก่อนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ กูแจ้งยิงแขวแล้วอ่อนล่า แขวมันเหลืองอ่อนล้าไม่ใช่ออร่า
มีเฮลก็มีเหลืองเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แต่ว่าเขาเขาเปลี่ยนยาให้ด้วยเหรอเมื่อวานนี้น่ะ
ไม่เท่า ไม่เท่า ไม่เท่า
ไป ไปหมอวันไส้
โอ้เปลี่ยนเหรอ
ไม่เท่า ค่อยอัน
เม็ดยาโทนี่โปะ
โอ้
โอ้ยได้กินแตะเก่าน่ะเนาะ
ฝากเขา
เม็ดยาหามื้อหาเม็ดนี่มงเขาตัวเดียวอันนี้ สี่เม็ดมื้อเช้านี่สี่เม็ด
กินทีละเม็ด
เขา
<laughs> มันสิบ่อิ่มก่อน
อันนั้นที่คาคออันก็ยังคาจะรอจะรออยู่
แต่เนาะ
อืม ป้าโธ่ว่ะ
เออแล้วเว้ยเอ้ยอย่าล้านพ่อย
อย่าหกสองหกสองเจ็ดสอง
พ่อย ก็ไงไร
ไม่เท่า ไม่เท่า
ฮะ
ค่อยเปิดมือเช้าเนี่ยค่อยเปิดรูปนะค่อยเห็นรูปคอยนำ
บ่
อืมรูปค่อยตอนที่ค่อยไปแต่งตัวแล้วก็ถือผ่านตอนยี่อยู่ปหนึ่งมั้ง
บ่ อ๋อ
อืม
เฮลค่อยเป็นแมงฝั่งเนี่ย
<laughs>
เฮลนาค่อยนะ
บ่
อืม
เออ
ค่อยเธอแรกค่อยยังเบิ่งอยู่ว่าเพ้อ
จำตัวเองก็เจ๋งจำตัวเองไม่ได้เห็นรูปตอนปหนึ่ง
อืม
รูปอันยุ
มันหล่อโพดปหนึ่ง
ยุแฟมบ่
เออ
เออ
ค่อยเห็นรูปแม่ค่อยนำ
เฮ็ดใส่แว่นตาอยู่บ่
มันมีเสื้อเป็นตาค่อยเห็นรูปแม่ค่อยนำ
บ่เบิ่งบ่ได้เบิ่งบ่อันอันรูปอันไป
ตอนไปกรุงเทพ
เออ ไปรับปริญญานะผลน่ะ
เบิ้งค่อยเบิ้งอยู่ที่คันเบิ้งมาแต่อันนี้ค่อยหาไม่เห็นนะ
เดี๋ยวรอหน้าฝนนะคะ
ค่อยค่อยเห็นรูปแม่ค่อยนำ
อืม
เซอร์เซอร์เซอร์เผื่อนะไม่เท่าอันตัวนี้ยังได้เซอร์
ยายยายหลานคุยกัน
เซอร์เซอร์ทับนะที่มันยังได้นี่แล้วก็แม่ยังได้สายลงมามันยัง
อืม
เอี้ยม
เออเอี้ยมแม่ค่อยเซอร์เอี้ยมนะค่อยเขียน
สวย
นี่อยู่
สวยกระเท้าบ่
แล้วก็เอ็นนี้อยู่ แล้วก็เอ็นนี้แล้วก็เออ
ว่าว่าพื้นแม่แบบระยะเผาขนเลยได้นี่
สวยกระเท้าบ่
นี่แม่เท่าแม่แค่เนี่ยเอ็นอันนี้แล้วก็เอ็นวันนี้แล้วก็เอ็นอันนี้แล้วก็เอ็นอันนี้
เออ เออ
ค่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
แม่ แม่งอกอยู่งอกอยู่
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวให้ยายไป
บาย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 
โปนบ๊ายบายค่ะ